สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Hobby In Life วันนี้นะครับจากที่ผมเคย ได้ รีวิวโมเดลรถเหล็กไปแล้วนะครับ2คันที่เป็น Dodge Charger กับ Toyota Supra นะครับของ The Fast นะครับ วันนี้นะครับ ก็ได้จัดมาให้กับคุณผู้ชมเพิ่มเติมเพราะว่ายอดกับ คนดูนะครับของคลิปที่แล้วถือว่าผมโอเคกับมันนะครับรับได้มันก็เยอะในประมาณหนึ่งแต่ว่าถ้าสำหรับแบบช่อง YouTube ช่องอื่นอาจจะแบบว่านิดหน่อยแต่สำหรับผมโอเค ก็วันนี้นะครับเราจะมาแกะอีกหนึ่งคันนะครับได้รับความนิยมนะครับจากเรื่อง The Fast เช่นเดียวกันนะครับแต่รถคันนี้จะอยู่ในภาค2นะครับเป็นของ Brian O'Connor นะครับผมโดยที่รถคันนี้คือ Nissan Skyline Gtr R34 นะครับของ Brian O'Connor ครับผมนี่เลยโอ้โห อันนี้คือของใหม่มือหนึ่งเลยนะครับผมไม่ได้ซื้อต่อจากเพื่อนมานี่คือแบบว่า จัดด้วยความที่ชอบเองก็เลยจัด ในคันนี้ผมเสียดายตรงที่ว่าในหนังมันออกมาแค่ช่วงแรกของภาค Too Fast Too Furious นะครับก็คือ The Fast ภาค 2 นั่นเอง ออกมาช่วงแรกแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะได้แข่งแค่แมตช์เดียว พอแมตช์เดียวเสร็จแล้วก็โดนตำรวจจับยิงไอ้เครื่องที่แบบว่าทำให้รถอ่ะ มันเสียการควบคุมจากระบบไฟฟ้าทั้งหมดอ่ะมันจะทำให้รถดับ แล้วก็เข้าไปอยู่ในปอดของตำรวจเลย <laughs> ก็คือโดนเก็บไปนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นที่จะไปดูกันข้างในนะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากให้คุณผู้ชมดูนี่ ลายข้างหลัง นี่เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมไม่อยากเปิดลายของ รถเหล็ก The Fast เลยเพราะว่าดูสิครับมันเยอะแค่ไหนอันนี้คือบางส่วนนะครับมันยังมีแบบรถที่แบบว่าอาจจะเป็นแบบรถประกอบฉากแต่ว่าไม่ได้แบบเป็นรถหลักของในเรื่องนะ แต่ก็มีอีกเยอะมากเลย เนี่ยที่ผมเล็งไว้อีก2คันนะครับก็คือนี่ Mazda RX-7 Veilside นะครับผม แล้วก็ตัว Mitsubishi Eclipse นะครับที่เป็นสีเขียวนั่นแหละ2คันนี้เดี๋ยวมันต้องมีไมค์ลงที่ช่องอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้เรามาดูกับคันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมลองแกะกันนะครับ นี่ก็ยังไม่เคยแกะมือหนึ่งเหมือนกัน เตรียมมาหมดแล้วไขควงเห็นเขาบอกว่าต้องใช้ แกะทางไหนวะ ทำไมไม่กรีดแค่ข้างเดียววะ นี่ก่อนด้วย อุ้ยแกะเยอะจัง คุณผู้ชม โอ้โห คันใหญ่นะครับ1:24นะครับ อ๋อ โอ้โหหน้ารถอย่างสวย ออกมาจากแพ็คก่อน ต้องมีไขควงด้วยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเขาจะมีล็อกใต้ฐานไว้อยู่ แกะออกมาเรียบร้อยครับคุณผู้ชมนี่ครับผม Nissan Skyline GTR R34 นะครับผม โอ้ นี่ล้อหมุนได้นะครับหมุนได้หมดเลย เห็นไหมมันจะมีรายละเอียดแบบข้างในเป็นไอ้นี่แหละ จานเบรกคลัตช์อะไรพวกนี้มีหมดเลย มันจะมีลายน้ำของแบบพวก ที่แบบเป็นรายละเอียดของผู้สนับสนุนหรือว่าของที่เขาใช้ในการแต่งรถคันนี้โอ้ ในหนังก็มีนะรายละเอียดอันเนี้ย นี่ โอ้ ตัวเครื่องอย่างสวยครับคุณผู้ชมดูดิ เห็นนะ รายละเอียดตัวเครื่องแม่งมาเต็มอ่ะ อย่างสวยเลย แล้วก็เปิดประตูได้นะครับ ได้สองข้างเลยซ้ายขวา ตอนนี้ยังฝืดอยู่นะครับเล่นไปสักพักนึงอาจจะไม่ฝืดถ้าเผื่อเอามาเล่นจริงๆนะ อ่ะดูข้างใน เห็นไหมข้างในเนี่ยเราเห็นชัดเจนเลย พวงมาลัยเนี่ย คลัตช์เบรก คันเร่ง อ่ะแล้วก็มี เกียร์ เห็นไหมตรงหน้าปัดมันก็มีรายละเอียดนะครับคุณผู้ชม โคตรเจ๋ง detail แม่งดีมากอ่ะ ดูดิ โอ้โหสุดยอด ขนาดกระจกมองหลังมันยังมีเลยนะครับคุณผู้ชมเห็นนะเห็นกระจกมองหลังไหม เปิดท้ายได้นะครับ นี่ เปิดท้ายได้ เนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมดูจานเบรกใกล้ๆ เห็นนะ เนี่ย โอ้โหรายละเอียดข้างในแบบ มาเต็ม ดูตูดรถ โคตรสวย ท่อเป็นโครเมียมนะลงสีโครเมียมมาเป็นท่อคู่นะ สวยมาก เป็นรถที่แบบยอดนิยมเลยในหนัง The Fast แล้วก็แบบคนที่เก็บโมเดลรถนะ ยังไงตัวเนี้ยต้องมีอยู่แล้ว ดูดิอันนี้คือใต้ฐานนะใต้ฐานก็จะแบบว่า ทำเป็นรายละเอียดนูนๆนะครับแล้วก็จะมีพวกรายละเอียดของตัวเครื่องท่อว่าเขาเดินยังไงนะครับก็ประมาณนี้ ดูยางยางก็ยังมีนะรายละเอียดยาง เห็นไหม สวยงาม ถ้าใครเอาไปโมนะผมว่าโมได้นะพวกเนี้ย โมแบบเอาไปใส่ไฟเพิ่มใส่ไฟใต้ฐานเพราะว่าในหนังอะไฟใต้ฐานมันจะเป็นสีน้ำเงินใช่ไหม คุณผู้ชมเคยดูอยู่แล้ว The Fast อะไม่มีใครไม่เคยดู แล้วยิ่งภาคนี้นะโอ้โหผมชอบที่เป่งผมชอบคันนี้สุดๆเลยจริงๆผมอยากให้แม่งมีตลอดแบบว่าอยู่ในตลอดทั้งเรื่องเลยนะ แต่แม่งก็คงเป็นไปไม่ได้ สวยงาม อ่ะ มีทั้งหมดตอนนี้ถ้าอยู่ที่บ้านผมมีรถทั้งหมดตอนนี้ก็จะ3คันละ มี GTR R34 คันนี้ที่เป็น Skyline นะแล้วก็จะมี Toyota Supra 1970 Dodge Charger แล้วก็จะมีแบบ AE86 ของ Toyota เหมือนกันอันนั้นของเรื่อง Initial D นะ โอ้ยตอนนี้แบบ ผมเข้ามา แบบที่ผมเคยบอกคุณผู้ชมว่าผมไม่ค่อยอยากจะเปิดลายรถเลยเพราะว่า จริงๆแล้วตอนเด็กๆผมเป็นคนที่ชอบโมเดลรถมากนะ เก็บไว้เยอะมาก เนี่ยแล้วมันก็เกิดขึ้นกับผมจนได้ตอนนี้อยู่ในวังวนรถอย่าง แบบ แยกไม่ได้จริงๆ คือหัวปักหัวปั๊มไปแล้วตอนเนี้ย <laughs> ยังไงก็เดี๋ยวผมฝากนะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนเดิมถ้ายอดวิวนะครับยังมีคนดูอยู่นะครับรถเหล็กเราก็ยังดำเนินการ ถ่ายคลิปเกี่ยวกับโมเดลรถเหล็กกันต่อไปนะครับว่าคันต่อไป ผมจะได้คันไหนมาเพราะว่าผมก็พยายามหาอีก2คันนั้นนะ ผมถามแต่ละร้านเขาบอกว่าหมดต้อง pre-order แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ แล้วก็แบบดูในกลุ่มก็เสียวๆอยู่เพราะเห็นเพื่อน บอกว่าระวังด้วยพวกแบบโกงมิจฉาชีพมันเยอะไง บางทีเราจะซื้อมันก็ต้องแบบ ต้องดูนิดนึงนะครับ ไงฝากด้วยนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผม โอ้ GTR R34
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.